เคยเครียดไหมครับ
เคย
มีบ้างครับ
เคยค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะนิดนึง
ส่วนใหญ่เครียดเรื่องอะไรครับ
เรื่องเพื่อน
เรื่องครอบครัว
เรื่องเงินค่ะ
ความรักค่ะชอบใครเขาก็ไม่ชอบเราตรงมาก
แม่บังคับให้เป็นตำรวจผมไม่ได้อยากเป็นตำรวจ
มันมีเรื่องที่หลายคนคาดหวังกดดันตัวเอง
น่าจะมีความกดดันอะไรหลายๆอย่างรอเราอยู่แน่ๆเลย
โตขึ้นไปมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเจอปัญหาในชีวิตมากขึ้น
ทุกช่วงวัยมันมีความเครียดของตัวเองอยู่แล้ว
เรามาถูกทางแล้วจริงๆหรือเปล่า
ต่อไปหนูมีเรื่องเครียดแน่นอน
บนโลกนี้ไม่มีใครไม่เครียดเป็นสีสันหนึ่งของชีวิต
สู้กับมันค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราผ่านไปแล้วในครั้งนี้เนี่ยครั้งต่อไปกลับมามองตัวเองเนี่ยเราจะพบว่าเราเก่งมากๆเลย
เป็นเรื่องธรรมดาครับทำไม่ได้ก็นอนเลยครับ
อาจจะไม่มีคำพูดดีๆแต่ว่าจะรับฟังครับ
ออกไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็หายเครียดแล้ว
สู้ๆนะคะ
ถ้ามีอะไรก็พร้อมช่วยครับ
พยายามหาทางออก
ค่อยคิดเรื่องที่เราเครียดทีหลัง
ชีวิตมันต้องเดินต่อไปปรับชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมไปเรื่อยๆ
แล้วพอเราได้ทางออกแล้วอาจจะช่วยให้มันดีขึ้น
ปัญหาเนี้ยอาจจะทำให้เราโตขึ้นคิดอย่างเงี้ยค่ะ